สวัสดีครับ Unbox นะฮะ เปิดกล่องและประกอบนะฮะ Hurricane Sonic Polycarbonate Body นะครับ โอเค ห่างหายไปนานกับซีรีส์ Polycarbonate นะ อันนี้ฉลอง สามสิบ ปี Full Count นะฮะ จริงๆ ออกมาก่อนหน้านี้คือ Cyclone Magnum มาในรูปแบบของโครง ที แซด เอ็กซ์ อันนี้ก็มาในรูปแบบของโครง เอ อาร์ นะครับ ใครไม่เคยเห็น Cyclone Magnum นะฮะ เพราะว่าเพิ่งเข้าวงการ เดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิปกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นรหัสรหัส เก้าห้าหกศูนย์สาม นะครับ ก็ออกมาครั้งแรกในสำหรับ Body Poly Body ใสของ Hurricane Sonic แต่จริงๆนะ จริงๆ อ่า Cyclone Magnum เนี่ย มันก็มีแยกนะ มี part แยก ก็คือแบบว่าเป็น part body แยก body ใสแบบ poly อ่ะ มีแยกขายอยู่ ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่ ก็อย่างว่ามันไม่ใช่รถทรงที่ Cyclone Magnum เนี่ย มันมีหลังยาว หน้ายาว มันแต่งลำบาก คนมันก็เลยไม่ค่อยซื้อกันสำหรับถ้าไม่ใช่สายสะสมนะ แล้ว Open Box ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเล่น poly กัน body ใสนะ ยากอยู่ โอเค สเปค ตัวนี้เหมาะกับการสะสมนะฮะ สิ่งที่เราจะได้คือ body เอ่อ โครง โครงขาวนะฮะ เอ บี เอส เหมือนเดิม เลนฟอนต์นะ ก็จะเหนียวหน่อย เกียร์ cover สีแดง มอเตอร์หัวเดียว body poly ล้อเหลือง ล้อเหลือง ลายใบพัด หน้ากว้าง หน้าแคบหลังกว้าง หาได้จากไหนถ้ามันพัง หาได้จาก Blocken G Premium โครง เอฟ เอ็ม เอ นะครับ โอเค ยาง Super Hard เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็โล สิบสาม มิลก็คือโลจาก part แดงเนี่ยแหละ อ่า Super Hard Small Die ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่านิยามของคำว่าล้อเล็ก ที่ที่จริงๆมันเป็นล้อยางเล็กที่จริงๆมันเป็นยางกลางนะฮะ ยี่สิบหก มิล แต่ถ้ายางเล็กก็อย่างที่รู้กันมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ายางกลางทำไมมันก็ยังเรียกว่าล้อเล็กล้อกลางเนาะ อ่า ก็ช่างมัน ถ้าอย่างนี้เรียกล้อ ถ้าอย่างนี้เรียกยางเล็กแล้วไอ้ยางที่เล็กกว่าอย่างพวกของ Bit Spider เนี่ยเขาเรียกยางโคตรเล็กอ่ะ อืม ช่างมัน เคยมีคนเถียงเหมือนกันว่าพี่ข้างสเปคมันเขียนว่ายางเล็กนะพี่ อ้าว ถ้าอันนี้ยางเล็กแล้วไอ้ไอ้ยางเล็กกว่านี้มันเรียกอะไรยางโคตรเล็ก <laughs> อ่า part จุด จุดยึดของ body โพลีคาร์บอเนตนะฮะ body โพลีคาร์บอเนตตอนแรกมันจะขาวขุ่นนะ มันต้องลอกอีกที เพราะว่าจุดตรงเนี้ยมันมีฟิล์มบางๆกั้นอยู่ ไอ้ฟิล์มบางๆเนี่ยมันไม่ให้แบบ เวลาเราทำสีอะไม่ให้มันเปื้อนด้านนอกเนาะ รถเฟือง เอ อาร์ รู้กัน ยางนะฮะทูบฮาร์ด ล้อหน้า เล็ก หลังกว้าง โครงขาวไม่ได้เห็นนานแล้ว นะ โครง เอ อาร์ แต่ถ้าเป็นโครง เอฟ เอ็ม เอ สีขาวผมว่าขายดีนะฮะ part แดง สติกเกอร์ สติกเกอร์เป็นคล้ายๆพรีเมียมมั้งผมจำไม่ เอ๊ะไม่ใช่ มันเป็นสติกเกอร์แบบทั่วไปที่ ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ สติกเกอร์รุ่นฟูรุ่นรุ่น original ก่อนพรีเมียมอะแต่ว่ามาทำในรูปแบบใหม่ที่ เพิ่มประกายแล้วก็เพิ่ม detail ขึ้นเล็กน้อยนะ หายากอยู่นะตอนเนี้ย นะ เออ มันไม่เอาสติกเกอร์พรีเมียมมาว่ะ มันเป็นสติกเกอร์แบบทั่วไปแบบ original อ่ะ กล่องขาวอ่ะ ตอนแรกไม่ไม่สังเกตมาสังเกตอีกทีเออแม่งใช่ว่ะ แต่ว่ามันทาออกมามีประกายนิดนึงอะไรเนี่ย คู่มือเป็นเล่มนะฮะ เป็นเล่ม เหมาะเล่นก็ดีเก็บก็ได้นะฮะ คิดว่าน่าจะหมดเร็วๆนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าบางคนสายเล่นเขาก็ไม่ได้สนใจนะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นวัยรุ่นเด็กหนวดอะเก็บกัน แต่ต้องเก็บคู่กับไซโคแมกนัมเนี่ยเดี๋ยวไซโคแมกนัมขายดี ตอนนี้น่าจะหายากราคาน่าจะแพง ก็ระวังมิจฉาชีพหลอกขายนะฮะสำหรับใครที่ไปตั้งรับรถกล่องไซโคแมกนัมสามสิบปีนะ บอกไว้นะเท่านี้บอกไว้นะตรงนี้เดี๋ยว คนโดดคลิปไซโคแมกนัมสามสิบปีผมไปหลอกขายระวังด้วยเนอะ เออเพราะผมเคยทำไว้ โอเค เดี๋ยวอันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ เราจะประกอบรถให้เรียบร้อยพร้อมกับติดสติกเกอร์ body นะครับ ส่วนการทำสี body พร้อมตัดพร้อมแยก จริงๆไม่ได้ทำสีหรอก ผมก็จะกะจะทำใสงั้นแหละมันสวยดี การติดสติกเกอร์พร้อมตัด body จะทำแยกไว้อีกคลิปนะฮะ โอเค ไปดูการประกอบออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ อ่า Sonic เนาะ ก็ เราก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับ ประกอบโชว์ให้ดูเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะมาประกอบกันเลยเนาะ โอเค อันดับแรกนะครับ ก็ใส่เฟือง กับตัวมอเตอร์นะฮะ หาโต๊ะแข็งๆนะครับ ในการดันตัวหัวเฟืองเข้าไปในตัวมอเตอร์นะฮะ เรียบร้อย อ่ะ ต่อมา สะพานไฟ ก็ต่อเข้าไปแบบนี้ อ่ะแล้วก็ใส่มอเตอร์ อ่ะแล้วก็ ใส่เฟืองเข้าไปนะฮะ ประกบเข้าให้เรียบร้อย ใครที่ ไม่เคยประกอบโครง เอ อาร์ แล้ว ดูคู่มือและงงสามารถดูตรงนี้ได้นะฮะแต่ถ้าใครอยากดูแบบช้าๆกว่านี้นะ ก็จะมีที่ playlist ของ mini โฟร์ Wheel Basic นะครับวิธีประกอบโครง เอ อาร์ นะฮะ เสร็จแล้ว ง่ายไหม ใส่เฟืองนะฮะ สามจุดห้า ใส่ที่ครอบ ใส่เบรก อ่ะใส่ roller ไอ้ตัว Hurricane Sonic ก็ ตอนนี้น่าจะยังมีอยู่ยังไม่ได้แบบว่าหมดสต็อกเพราะว่า โครง เอ อาร์ ยังไม่ใช่โครงที่นิยมสำหรับ แข่งนะครับ มันจะไม่เท่า เอ เอฟ เอ ฉะนั้นเหลือแน่นอนแต่ก็ไม่ใช่ว่า จะเหลือเยอะจนประมาณนะฮะถ้าใครสายสะสมก็ซื้อเก็บไว้สักกล่องหนึ่งก็ยังดีนะฮะ นึกร้านไม่ออกก็แนะนำร้านไวรัส mini โฟร์วิลนะครับ มีลิงก์เพจอยู่ใต้ช่อง คำอธิบายใต้คลิปนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ อันต่อมานะก็ตะไคร่นะฮะ ยัดไป แล้วก็ล้อ ตัว super hard ไม่มีสกรีนฉะนั้น เราใส่ไปก่อนได้เลยไม่ต้องมาใส่ย้อนหลังยกเว้น ล้อที่มีสกรีนต้องใส่ทีหลังนะฮะ ไม่งั้นตัวสกรีนเราจะกะไม่ได้ โอเค ประกอบยางเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ ให้สังเกต แกนล้ออันไหนหน้าอันไหนหลัง ถ้าแกนหลังจะยื่นเยอะ แบบนี้ แต่ถ้าแกนด้านหน้าจะยื่นน้อยแบบนี้ เห็นไหม เหมือนไม่ค่อยซูม นี่คือด้านหน้า นี่คือด้านหลังนะฮะ ใส่ดีๆนะ ไม่อย่างนั้นมันเสียเวลาดึงถอดออกอีก อันนี้แกนล้อถือว่าตรงนะ เพราะว่ายัดเข้าไปปุ๊บแล้วมันลงฟึบเลยอะแต่ถ้าแกนไหนเฟิดมันโคตรมากๆเนี่ย เวลายัดใส่ตัว เช็คแกนชั่วคราวก็คือตัวใส่ล้อมันจะไม่ลื่น มันจะฝืด โอเค ถือว่าตรงด้านแหละ เอาละฮะ นี่ด้านหน้านะ ยัดเข้าไปก่อน ติดนิดหน่อย หารูเฟืองไม่เจอ ดึงออกได้นะ ดึงแบบนี้ โอเค อ่ะ เรียบร้อย ใส่กลับเข้าไปใหม่ ไอ้ส่วนของ ฝาประกบปิดฐานยังไม่ต้องปิดก็ได้ เพราะว่าเผื่อจะเทียบ เผื่อจะใส่ไอ้แกะแกะใส่ล้อด้านหลังนะฮะ อย่าลืมนะ ดูดูตัวดุมล้อก่อนว่าแบบสั้นหรือแบบยาว ถ้าแบบสั้น ก็จะใส่ด้านหน้านะครับ อันนี้วิธีใส่ล้อให้เท่ากันนะ ให้ดูตัวด้ามตัวแกนตัวแกนล้อจะเป็นเหลี่ยมๆ ก็ให้เอาเหลี่ยมมาเทียบดูนะฮะ โอเค ผมว่าอันนี้ ตรงกันทั้งซ้ายขวา เหลื่อมกันนิดหน่อยแต่ไม่ได้มีปัญหา ยกเว้นคนจะสังเกตเยอะไปนะฮะ อันนี้ก็ ใส่ด้านนี้ อันเนี้ยให้สังเกตตัวใบพัดด้วยนะว่ามันถูกด้านหรือเปล่านะฮะ โอเค เหมือนเดิมนะ ดูส่วนแกนนะฮะว่าตรงไหมนะ อันนี้น่าจะตรง เดี๋ยวจะมีคนถามว่า เอาพี่ไม่ใส่ที่ดันล้อเหรอ ไอ้ที่ใส่ล้อก็ ทำให้ดูหลายแบบ เอาจริงๆใช้ดันมือก็ได้นะฮะ สำหรับใครไม่มีเครื่องมือเนาะเข้าใหม่เผื่อขี้เกียจเอาจริงๆผมขี้เกียจนั่นแหละ พอเห็นมันตรงอยู่แล้วมันยัดได้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อไป body นะฮะ เราจะทำแยกไว้ต่างหากนะฮะ body body เนี่ย เนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูกันวิธีติดวิธีตัด body พร้อมแปะสติกเกอร์นะครับ จะแยกไว้อีกคลิปนะ ผมต้องบอกไว้ก่อน แต่ถ้า หลังจาก ตรงนี้ไปจะเป็น เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดติดติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ไปดูกัน เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวสติกเกอร์นะฮะ วิธีการใส่ก็ไม่ยากแต่อย่างใดนะฮะ ใครอยากดูการตัดแล้วก็ติดสติกเกอร์ ของ Hurricane Sonic Polycarbonate สามารถ ดูได้ที่ท้ายคลิปเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะฮะ ทำสี body กับประกอบโครงเราจะแยกกันนะครับ อันนี้เราก็ใส่รวมใส่แต่ว่าเวลาใส่เราก็ใส่รวมไปเลยนะฮะ ประกบล่างนะครับ ข้อดีของ body body poly ก็คือว่าเวลาสามารถง้างเพื่อใส่ตัวกันชนได้นะฮะ ให้มันดีขึ้นนั่นแหละ ตัวนี้ต้องกดหัวนิดนึงนะ แบบนี้ ถึงจะใส่ได้ ส่วนถ้าทำไมต้องกดหัว ก็ ผมบอกที่ตัวส่วนของการตัด body ละ แล้วก็ประกบล่างนะฮะ ค่อนข้างใส่ยากนิดนึงเนาะ เพราะว่า body มันออกได้แหละ โอเค ใส่ได้ยังวะ โอ้ ใส่ยากมาก หมุนไม่ได้เลยอะเหมือนจะติด ได้แล้ว ต้องกดตรงนี้นะ กดตรงเนี้ย กดแน่นๆเลย ไม่งั้นมันจะเพเยอขึ้นไปด้านหน้า เรียบร้อยครับ เล่น Open Box ได้ฮะ แต่สำหรับผมรู้สึกว่าไม่เหมาะจะเล่น จะไปเล่นอ่ะ ไม่เหมาะกับตั้งโชว์ เพราะว่า รู้สึกว่าเวลาปิด body มันใส่ มันปิดยากมากเนาะ สมมติถ้างานเร่งด่วนอย่างเงี้ย ประกอบเนี่ยยาก แต่โชคดีอย่างหนึ่งที่ เอ อาร์ มันใส่ฐานด้านใต้ ใต้โครงมันก็จะตัดปัญหาตรงนี้ไป ก็โดยรวม โดยรวมก็ไม่ได้ให้เต็มสิบหรอก เพราะว่าเรื่อง body ใส่ยาก เรื่อง setting อ่ะ แต่ถ้าใครชอบก็ไปเล่นได้ไม่ขัดนะฮะ สเปคเล่น Open Box ได้เพราะว่ายางเป็น Super Hard โอเค แต่ถ้าใครอยากใครอยากได้รถคันนี้สามารถหาได้ซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini โฟร์ วิล นะฮะ ถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะ คลิปนี้ความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะครับ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ